เหล่าผู้กล้าเอ๋ย พวกเจ้าต่างหากที่จบสิ้นแล้ว นี่คือเรื่องราวของเกมเมอร์หนุ่ม ผู้ปั้นตัวละครลูฟัสมาฟาวจนกลายเป็นบอสสุดท้ายสุดแกร่ง แต่แล้ววันหนึ่งเขากลับได้รับข้อความปริศนาจากเทพธิดาผู้สร้างโลกในเกม และเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองได้เข้ามาอยู่ในร่างของลูฟัสในโลกของเกมจริง ๆ แถมยังเป็นเวลา 200 ปีให้หลัง หลังจากที่ลูฟัสถูกเหล่าผู้กล้าผนึกเอาไว้ ไม่ต้องกลัวไป ตอนนี้ข้าไม่ใช่ผู้พิชิตอีกแล้ว เป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่ในใจกลับตื่นเต้นสุดขีด นี่มันสุดยอดไปเลย ได้ผจญภัยในโลก X-Gate ด้วยร่างของลูฟัสเนี่ย เมื่อกลับไปยังฐานทัพเก่า เขาก็ได้พบกับดีน่า NPC ที่ปรึกษาที่เขาสร้างไว้ ซึ่งรอคอยการกลับมาของเขามาตลอด 200 ปี จากข้อมูลของดีน่าทำให้เขารู้ว่า 12 ดาราสวรรค์หรือเหล่ามอนสเตอร์คู่หูของเขายังคงอยู่ เอาละได้เวลาออกเดินทางรวบรวมพรรคพวกเก่าๆของเราแล้ว แต่ปัญหาแรกก็บังเกิด พวกเราไม่มีเงินเลยสักแดงเดียว ทั้งสองจึงต้องจำใจรับงานเป็นนักผจญภัยเพื่อหาเงินประทังชีวิต ภารกิจแรกคือการกำจัดเหล่าออร์คที่มารุกรานหมู่บ้าน แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจริง ๆ เขากลับรู้สึกว่าพวกมันช้า อ่อนแอ อ่อนแอเกินไปแล้ว เขาสังหารพวกมันได้อย่างง่ายดายจนน่าใจหาย นี่มันไม่ใช่การต่อสู้ แต่มันคือการสังหารหมู่